นับตั้งแต่วิกฤตหนี้สาธารณะในยูโรโซนอุบัติขึ้น นานาประเทศที่เป็นต้นตอของปัญหาต่างก็ถูกเพ่งเล็งและตั้งข้อสังเกตว่าจะถูกกดดันหรือขอถอนตัวออกจากยูโรโซนหรือไม่ ซึ่งแม้ว่าในขณะนี้ 17 ประเทศสมาชิกในยูโรโซนจะยังคงเหนียวแน่นและเกาะกลุ่มกันอยู่ รวมทั้งผู้นำยักษ์ใหญ่ต่างก็ออกมาย้ำเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ต้องการให้ประเทศไหนต้องออกจากยูโรโซน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความเสี่ยงที่บางประเทศ โดยเฉพาะกรีซต้องออกจากยูโรโซนนั้นยังคงไม่หมดไป และนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้นานาบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติอเมริกันตั้งหน้าตั้งตาเตรียมแผนรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น แม้ว่าธนาคารและบริษัทที่ปรึกษาหลายแห่งยังคงลังเลที่จะเปิดเผยชื่อลูกค้าที่มาปรึกษาในเรื่องนี้ และบริษัทขนาดใหญ่ก็ยังปฏิเสธที่จะพูดถึงแผนฉุกเฉินดังกล่าว เนื่องจากกลัวว่าจะสร้างความไม่พอใจให้แก่ลูกค้าในยุโรป แต่ตอนนี้บริษัทเอกชนบางแห่งก็เริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าเตรียมพร้อมรับมือหากกรีซถอนตัวออกจากยูโรโซน หรือว่าพร้อมแม้กระทั่งว่าหลายประเทศอาจต้องออกจากกลุ่มตามไปด้วยหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ได้รวบรวมแนวคิดของหลายบริษัทชั้นนำของสหรัฐที่กำลังเตรียมแผนรับมือหากกรีซถูกกดดันให้ออกจากยูโรโซน เช่น Bank of America Merrill Lynch ที่บอกว่ากำลังพิจารณาแผนที่จะใช้รถบรรทุกขนเงินสดข้ามผ่านทางชายแดนของกรีซเพื่อช่วยให้ลูกค้าของธนาคารสามารถจ่ายค่าแรงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและเป็น supply เงินสดหากเกิดกรณีขาดเงินสดได้ขณะที่ค่ายรถยนต์อย่างฟอร์ดก็บอกว่าเตรียมระบบคอมพิวเตอร์ที่จะสามารถบริหารจัดการเงินสกุลใหม่ของกรีซได้ในทันทีเช่นกัน ส่วนสถาบันการเงินชื่อดังอย่าง JP Morgan Chase ก็ได้สร้างบัญชีหรือ Account สำหรับบริษัทอเมริกันขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งขึ้น เพื่อเตรียมรองรับสกุลเงินดรักมาหรือสกุลเงินใหม่อื่นๆที่ประเทศในยุโรปจะเอามาใช้แทนเงินยูโรด้วยเช่นเดียวกับบริษัทในยุโรปไม่ว่าจะเป็นบริษัทโฮลดิ้งของสายการบินไอบีเรียและ British Airways ซึ่งต่างก็บอกว่ากำลังเตรียมแผนหากสเปนถอนตัวออกจากยูโรโซน ด้านผู้นำอุตสาหกรรมบัตรเครดิตอย่าง Mastercard นั้น บทสัมภาษณ์ของผู้ดูแลด้านความเสี่ยงลูกค้า ระบุว่าได้พิจารณาความเป็นไปได้ในหลายกรณี ทั้งการที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือหลายประเทศตัดสินใจออกจากยูโรโซน โดยได้มีการกำหนดขั้นตอนของการดำเนินงาน และการสื่อสารที่บริษัทจะทำในกรณีดังกล่าว ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วจะสามารถเปลี่ยนแปลงระบบได้ภายในเวลา 1-2 วันขณะเดียวกันบริษัทบัตรเครดิตอีกรายอย่างวีซ่าก็บอกว่ามีการเตรียมความพร้อมหากต้องใช้เงินสกุลใหม่ และจะให้ส่งผลกระทบต่อลูกค้ารวมทั้งบริษัทค้าปลีกน้อยที่สุด ส่วน Jupiter Network บริษัทด้าน Networking Technology ของสหรัฐก็ได้เตรียมแผนฉุกเฉินและประเมินวิกฤตยูโรโซนไว้ โดยเริ่มโยกเงินออกจากแบงก์ในยูโรโซนไปไว้ในบัญชีอื่น เพราะให้มั่นใจว่าจะมีสภาพคล่องเพียงพอหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ขณะที่ MFC บริษัทเคมีภัณฑ์อีกราย ก็ขอให้ลูกค้าชาวกรีซจ่ายเงินล่วงหน้า และหลีกเลี่ยงเก็บเงินส่วนเกินไว้ในบัญชีธนาคารกรีซ สเปน และอิตาลีแล้ว